เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของดัชนี SMESI ซึ่งมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีความหมายอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับกระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เพียงสองรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยจะให้วงเงิน ห้าหมื่น บาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีด้วยการส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับเป็นอัตราเริ่มต้น ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนเป็นอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การเงินของธนาคารออมสินนะครับจะมีวงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีคำถามคือ เรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยธนาคารจะคิดอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ใช้ชื่อช่องว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนายคเชนบุญวงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้ ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยลงนามร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็สถาบันการเงินรวมทั้งหมด สิบสอง สถาบันด้วยกันนะครับซึ่งธนาคารออมสินจะ มีส่วนร่วมกำหนดแนวทางและมาตรการในการให้ความช่วยเหลือที่เป็นการผ่อนปลนเป็นกรณีพิเศษนะครับ ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับกลุ่มข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการพร้อมกับจะสนับสนุนข้อมูลความรู้และก็ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆนะครับเพื่อเป็นการวางแผนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่ดีมีสภาพคล่องในการชำระหนี้ไม่ต้องพึ่งพาหนี้นอกระบบส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายใต้เป้าหมายการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากจนครบกำหนดสี่เดือนแล้วนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ การจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อครบกำหนดสิบเอ็ดเดือนนะครับส่วนการเปิดบัญชีนั้นต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็ฝากเพิ่มได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งจะไม่มีการจำกัดวงเงินในการรับฝากผู้ฝากถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วจะไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปีซึ่งจะเปิดให้ฝากเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งการนับอายุก็จะนับตามปีพุทธศักราชหรือว่าพศนั่นแหละครับโดยจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสี่ ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ สามจุดสามสี่ นะครับซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อได้รับแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการฝากเงินผ่านช่องทางของธนาคารออมสินสามช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย ช่องทางแรกเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ช่องทางที่สองเป็น ไลน์ Official จี เอส บี Society นะครับแล้วก็ช่องทางที่สามเป็นแอปพลิเคชัน MyMo หมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามทาง จี เอส บี Contact Center ก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากททกระทรวงคมนาคมได้เข้าร่วมการประชุม The Fourth เอ เปค Green Port Development Forum ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่สี่วันที่สองถึงวันที่หกมิถุนายนนี้นะครับที่เมืองชิงเต่า ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนของอุตสาหกรรมท่าเรือสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการประหยัดพลังงานและการใช้พลังงานสะอาดในอุตสาหกรรมท่าเรือและนอกจากนี้ครับยังเป็นการส่งเสริมและแลกเปลี่ยนความรู้ของท่าเรือต่างๆในระดับประเทศอีกด้วยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขอเชิญชวนร่วมงาน Set in the City สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า กับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสาม สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้นห้า สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งจะมีการ ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมาพูดถึงทิศทางในการลงทุนต่างๆหลากหลายทางเลือกการลงทุนนะครับทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกกองทุนรวม ที เฟก แล้วก็โทเค็นดิจิตอลมีทั้งการสัมมนาการจัดเวิร์กช็อปการลงทุนแบบเจาะลึกตรงประเด็นจากวิทยากรกูรูชั้นนำแล้วก็บูธจากโบรกเกอร์บลจ.และผู้เชี่ยวชาญพร้อมกันนี้ครับยังจะให้คำแนะนำในเรื่องการวางแผนการลงทุนแล้วก็เปิดแนวคิดการสร้างพอร์ตพร้อมกับให้มือใหม่ได้เริ่มและมือเก่าได้เลือกนะครับเริ่มลงทุนทันทีในงานสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทางเว็บไซต์นะครับ set invest show เอ่อ set invest now dot com นะครับ set invest now dot com แล้วก็ slash set in the city นะครับพิมพ์ติดต่อกันเลยเอาละครับช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวเรื่องราวของ เอส เอ็ม อี เอส ไอ เป็นอย่างไรนะครับคุณมงคลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพีรพัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับอธิบายเรื่องดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่ง
อืม
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ย ก็จะนำเสนอดัชนีนี้ทุกๆเดือนนะครับ ซึ่งในเดือน นี้ ต้นเดือนที่ผ่านมาก็เปิดเผยดัชนี ดังกล่าวในของประจำเดือนเมษาของสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยก็เรียนก่อนทบทวนคนที่เพิ่งมาฟังรายการนี้นะครับก็ จะเป็นการเก็บข้อมูลของ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สองพันเจ็ดร้อยสี่ ราย ทั่วประเทศ หก ภูมิภาค แล้วก็ ยี่สิบห้า สาขาธุรกิจ อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งก็จะประกอบด้วย สี่ ภาค การผลิตการค้าการบริการและก็ธุรกิจการเกษตรนะฮะสี่ภาค แล้วองค์ประกอบที่สำคัญที่นำมาพิจารณาก็เป็นองค์ประกอบปัจจัยหกประการ ซึ่งอันได้แก่ ต้นทุนรวมต่อหน่วยนะครับกำไร คำสั่งซื้อปริมาณการผลิต <coughs> การจ้างงานแล้วก็การลงทุนทั้งหมดหกประการ แล้วก็ทำการสำรวจ แบ่งเป็นภูมิภาคทั้งหมดหกภูมิภาคก็คือภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสานตะวันออกแล้วก็กรุงเทพปริมณฑล
อืม
ซึ่งก็จะสะท้อนความ เชื่อมั่นของผู้ประกอบการในปัจจุบันก็คือในอดีตคือเดือนเมษาแล้วก็คาดการณ์ว่าสามเดือนข้างหน้านี่จะเป็นอย่างไร ก็ เป็นที่ปรากฏชัดนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานั้นคึกคักมาก <coughs> ก็หนุนทำให้ ดัชนีความเชื่อมั่นเดือนเมษาโดยเฉพาะภาคบริการนั้น ขยายตัวได้ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาคการผลิตก็ยังทรงๆและก็ชะลอตัว สืบเนื่องมาจากการวันหยุดที่เยอะแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ก็เป็นที่ทราบว่าเป็นวันหยุดยาวที่ให้ ภาคผลิตต่างๆคนงานกลับไปเยี่ยมถิ่นฐานบ้านเกิดหรือท่องเที่ยว ส่วนภาคธุรกิจการเกษตรนั้นก็ชัดเจนว่า ผลจากการแปรปรวนของสภาพอากาศแล้วก็ฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยนะฮะก็ทำให้ภาคธุรกิจการเกษตรนั้นชะลอตัวอย่างมากนะครับก็
อืม
ก็เป็นเรียนว่า ดัชนีของประจำเดือนเมษายนนั้นอยู่ในระดับที่เขาเรียกว่า ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เดือนก่อนนั้น ห้าสิบสาม ปกติแล้วพอเกิน ห้าสิบ นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับคุณเพียรพัฒน์ก็
ครับ
ก็เรียกว่าอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในช่วง เทศกาลมหาสงกรานต์นั้นเนื่องจากเทศกาลจัด งานหรืออีเวนต์ต่างๆของภาครัฐและเอกชนทำให้นักท่องเที่ยว ทั้งไทยและเทศจำนวนมากออกมาจับจ่ายใช้สอยถึงแม้เป็นช่วงสั้น แต่คิดว่าภาคบริการโดยเฉพาะภาคท่องเที่ยว ก็ต้องถือว่าได้รับอานิสงส์มากนะครับก็ก็เลยเรียนว่าคึกคักกันทั่วประเทศนะฮะ ซึ่ง ส่วนภาคการผลิตนั้นก็ชะลอตัวเพราะหลังจากที่ได้เร่งการผลิต มารองรับการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลแล้วก็จำนวนวันหยุด ที่ให้คนงานเหมือนที่เอ่ยถึง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยธุรกิจ ที่การเกษตรนั้นที่ชะลอตัวก็มีผลต่อผลผลิตของการเกษตรมากนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาพิจารณาองค์ประกอบเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงหกประการ ในหกนี่จำแนกสามเพิ่มขึ้น แล้วก็
อืม
องค์ประกอบสามลดลงนะครับ องค์ประกอบสามที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้น ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆคำสั่งซื้อก็เพิ่มขึ้นด้วยก็เลยทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ก็ส่วนของการจ้างงานการลงทุนหรือปริมาณการผลิตนั้นปรับตัวลดลงนะครับเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ดังเหตุผลที่ผมเมื่อกี้ได้ เล่าให้กับ พวกพวกเราผู้ฟังผู้ชมฟังนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามภาพรวมนี่ที่ได้เห็นชัดว่า ภาคบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นได้ชัดจาก ห้าสิบสองจุดแปด เนี่ย เพิ่มขึ้นมาถึงเกือบเกือบห้าสิบหกเลยนะครับก็ก็เห็นได้ชัดว่าพระเอกของเรานี่ก็คือท่องเที่ยวจริงๆนะครับ เอ่อ
ยกให้เขาอะ
อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องระวังว่าท่องเที่ยวข้างหน้าเนี่ยมัน มันมีหลายอย่างที่มีปัจจัยแต่เชื่อแน่ว่ารัฐบาลก็พยายามจะประคอง ภาคท่องเที่ยวหรือบริการนั้นยังเป็นพระเอกอยู่ดังจะคราวที่แล้วได้พูดถึงวีซ่าที่ จัด วีซ่าฟรี เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็บวกกับ เทศกาล ต่างๆที่จะทยอยออกมาใน ช่วงให้ทั่วเที่ยวทั่วไทยหรือเมืองรองต่างๆที่จะมีโอกาสได้มาพูดถึงในข่าวๆต่อๆไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามภาคการค้านั้นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยดี
ครับ
จาก ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า มาเป็น ห้าสิบสองจุดสาม เพราะว่าการค้าดั้งเดิมหรือค้าส่งเนี่ยเห็นได้ชัดว่าก็ปรับตัวดีขึ้นเนื่องจาก สภาพอากาศที่ร้อนจัดก็เห็นได้ชัดว่า บริการหรือการค้าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างเป็นลำดับโดยเฉพาะการบำรุงรักษายานยนต์เพราะว่าคนต้องออกเดินทางไกลนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็
อืม
modern trade เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าชะลอตัว นะครับเพราะจะเกิดจากการแข่งขันต่างๆที่เปิดร้านค้าเทศกาลสงกรานต์ต่างๆมาร่วมด้วยดังนั้นภาคผลิตนี่จึงลดลงจาก ห้าสิบสี่จุดสอง เป็น ห้าสิบสาม นะครับ เอ่ออย่างไรก็ตาม เอ่อเราก็ต้องมาพิจารณาแล้วก็ต้องระวังเรื่องของเกษตรนะครับเพราะว่าอากาศที่แปรปรวนนั้นอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นหรือฝนตกมากขึ้นเนี่ยก็ส่งผลทำให้ ธุรกิจการเกษตรที่มีผลผลิตที่มีอยู่นั้นออกมาน้อยอย่างเห็นได้ชัด ก็มีความเป็นห่วงนะครับหลายคนบอกว่านานาข้าวนี่ยังไม่ออกรวงเลยนะครับ ดอกไม่ผสมพันธุ์นะครับเนื่องจากอากาศผันผวนมากผลไม้หลายชนิดนั้นผลผลิตน้อยกว่าปกติอย่างเช่นทุเรียน
ครับ อ่าใช่
หรือเงาะหรือมังคุดเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดแล้วรวมจนถึงพืชผักบางชนิดก็มีทั้งราคา สูงขึ้นอย่างที่ผิดปกติเนื่องจากผลผลิตมาน้อย การยกระดับของภูมิภาคต่างๆนั้นเนี่ย ผมคิดว่าที่โดยรวมก็คือภาคตะวันออกนะฮะก็ ซึ่งอยู่ใน เขตอุตสาหกรรมแล้วก็ท่องเที่ยวรวมทั้งชลบุรีพัทยานั้น ก็โดยรวมก็ใกล้เคียงกับ เดือนก่อนๆนะครับก็ก็ถือว่า ทรงตัวและดีดีในแนวโน้มดีขึ้นนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือภาคเหนือดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเพราะว่าจากระดับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด เป็น ห้าสิบหกจุดหก ทีเดียวเลย
อืม
นะครับก็ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ทุกคนก็กังวลเรื่องของฝุ่น สองจุดห้า นะฮะก็ที่จริงน่าจะดีกว่านี้อีกเยอะนะครับอาจจะถึงห้าสิบเก้าเลยก็ได้เพราะว่า ก็มีหลายคนมีความกังวลเรื่องนี้ ส่วนภาคการค้าและบริการซึ่งเกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวสปาหรือบริการสันทนาการก็ต้องถือว่าดีขึ้นจากห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบสามนะครับก็เรียนเลยว่าทั้งหมดนั้นพระเอกจริงๆก็คืออยู่ที่ การท่องเที่ยวนะครับทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติในเดือนเมษาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ผมว่า ภาคใต้เห็นได้ชัดว่า มาเลเซียนั้น เป็นนักต่างชาติที่ยังคง สม่ำเสมอในสูงขึ้นในช่วงทั้งวันหยุดนะครับแล้วก็ เข้ามานะครับก็เลยเป็น สิ่งที่กระตุ้นพื้นที่ท่องเที่ยวของภาคใต้ นอกจากจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาแล้วก็รวมจะถึงเดี๋ยวนี้ก็ขยายให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยเดินทางเข้ามาไกลถึง นครศรีธรรมราชถึงพัทลุงก็ได้อานิสงส์
อ๋อ สุราษฎร์แล้วฮะคุณมงคล <laughs> ขึ้นมาสุราษฎร์ชุมพรแล้ว
ได้อานิสงส์ ถึงสุราษฎร์ชุมพรแล้ว
<laughs> ใช่
ต่อไปอาจจะถึงมากรุงเทพนะครับถ้า ถ้าถนนหนทางดี
จริงๆเขาก็มาได้นะคุณมงคลเพราะว่าผมผมเคยเห็นรถทะเบียนมาเลนะในกรุงเทพเนี่ย
จับคู่ ใช่ ใช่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 ตอนนี้ก็อนุญาตแล้วสมัยก่อนเนี่ย
เอาสมัยก่อนไม่ได้
แค่ ให้ไปหยุดแค่สงขลานะครับเอ่อตอนนี้มาตรการรัฐเนี่ยถ้าปรับนิดเดียวมันจะช่วย
ครับ
เศรษฐกิจเลยกระตุ้นการใช้จ่ายมากเพราะคนมาเลเนี่ยต้องถือว่าเงินริงกิตของมาเลเซียพอมาใช้ที่บ้านเราเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับก็ถือว่าดีแล้วก็คนที่
ครับ
นับถือศาสนา ต่างๆเนี่ยก็อาศัยการอาหารการกินของเมืองไทยเนี่ยรู้สึกจะคุ้นคุ้นปากแล้วก็ชอบมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าที่สอบถามกับเพื่อนๆมาเลที่เป็นชาวจีนนะครับ
อืม ครับ
ก็การกระตุ้นใช้จ่ายนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญของ ผู้ประกอบการท่องเที่ยว แล้วก็ เอส เอ็ม อี มากนะครับเพราะว่ากำลังซื้อและกำไร นะฮะก็ได้จากปริมาณตรงนี้แหละนะฮะแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าภาคธุรกิจการเกษตรนั้นก็อยากให้รัฐบาลช่วยเอาใจใส่ เพราะมีความกังวลเรื่องปริมาณผลผลิตในช่วงเวลาถัดๆไปนะครับก็ก็เลยเรียนว่าเอ่อ
ครับ
เอ่อก็ก็ก็คงต้องระวังมากขึ้นนะครับ เอ่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่า เอ่อมาตรเอ่อสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการนั้นเนี่ยก็คือต้นทุนยังคงเป็นสิ่งที่ผู้ผู้ประกอบการต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด
อืม
โดยเฉพาะ เอ่อเรื่องน้ำมันไฟฟ้า นะฮะก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะให้รัฐบาลช่วยตรงนี้ให้มากนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การกระตุ้นการใช้จ่าย เอ่อของภาครัฐ เอ่อที่ส่งเมืองรองมาเนี่ยผมคิดว่าจะมีผล ทำให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเอ่อเพิ่มรายได้นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยธุรกิจ ที่เป็นเอ่อ เอส เอ็ม อี ขนาดกลางเนี่ยก็ประสงค์ที่อยากจะ เอ่อเพิ่มในแง่ ที่จะส่งเสริมให้ไปเปิดตลาดต่างประเทศส่งออกให้มากขึ้นหรือส่งเสริมการนำ เทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจ แต่แน่นอนนะครับการเข้าถึงของ แหล่งทุนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะธนาคารแห่งประเทศไทยสำรวจมาแล้ว ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องแล้วต้องอาศัยแหล่งเงินทุนจากนอกระบบซึ่งอัตราดอกเบี้ยสูงมาก
อืม
ผมคิดว่าวันที่สี่ที่ผ่านมาก็มีการจัดเสวนาโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อ จัดสร้างกลไกการค้ำประกันความเสี่ยงด้านสินเชื่อการเข้าถึงผมคิดว่าถ้าอันนี้ผลักดันออกมาเร็วเท่าไหร่ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็จะช่วยเรื่องสภาพคล่อง ที่จะดำเนินการในไตรมาสถัดๆไปได้ครับ
ครับได้ครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับคุณมงคลครับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธนาคารประชาชน
ครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีด้วยกันคำถามคือจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ คำตอบคือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด